สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา สิบห้านาฬิกานะครับความคืบหน้าเหตุคนร้ายนะครับใช้มีดปาดคอชิงทรัพย์แท็กซี่นะครับก่อนจะขับรถชนจนอาการบาดเจ็บสาหัสล่าสุดอาการก็ยังน่าเป็นห่วงครับ นางบุญช่วยทองแท้อายุ ห้าสิบสาม ปีคนขับรถแท็กซี่ยังคงพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมโดยมีแพทย์และญาติพี่น้องดูแลอย่างใกล้ชิดพบว่าบริเวณลำคอมีบาดแผลฉกรรจ์เย็บเกือบสิบเข็มบริเวณศีรษะมีแผลฉีกขาดยาวสิบเซนติเมตรข้อมือขวาและต้นขาขวาหักรวมทั้งมีแผลถลอกทั่วร่างกายครับ โดยนายชวนชัยทองแท้ลูกชายคนบาดเจ็บนะครับให้การว่าเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแม่โทรศัพท์ไปบอกว่ารับผู้โดยสารเป็นชายสามคนจากหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไปส่งใกล้วัดปุรณาวาสพื้นที่สนธรรมศาลากระทั่งเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีแม่โทรศัพท์กลับมาถามอีกครั้งว่าวัดปุรณาวาสอยู่ตรงไหนเนื่องจากผู้โดยสารไม่ทราบสถานที่ให้ไปส่งตนจึงแนะนำให้เข้าไปถามในปั๊มน้ำมันหรือส่งผู้โดยสารลงจากนั้นก็ขาดการติดต่อนะครับจนกระทั่งทราบข่าวอีกทีว่าแม่ถูกคนร้ายจี้ชิงทรัพย์และชิงรถแท็กซี่ทะเบียนททหารพพานเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่กรุงเทพมหานครไปด้วย ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวมทั้งสอบพยานแวดล้อมเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้ตรวจสอบยึดทรัพย์สินเครือข่ายนายหนอคำนะครับผู้ต้องหายาเสพติดคนสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่รวมมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบบ้านเลขที่ สามสามสามทับสามสิบเก้า ในหมู่บ้านจัดสรรย่านตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่ปปส.ร่วมกันยึดและอายัดพร้อมกับทรัพย์สินอื่นๆภายในบ้านทั้งเงินสดและทองรูปพรรณหลังตรวจสอบขยายผลพบว่าเป็นทรัพย์สินที่นายหน่อคำผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญนำเงินจากการลักลอบค้ายาเสพติดมาซื้อไว้โดยอำพรางเป็นชื่อบุคคลในเครือข่ายทั้งลูกและญาติพี่น้องรวมทั้งนายสั่งคำลูกน้องซึ่งทำหน้าที่ควบคุมกำลังและทรัพย์สินของนายหน่อคำนอกจากนี้ยังมีบ้านสองชั้นซึ่งอยู่ติดกับบ้านหลังดังกล่าวและบ้านจัดสรรที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายรวมมูลค่าทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับนายหน่อคำถูกทางการจีนตัดสินประหารชีวิตจากคดีสังหารลูกเรือในแม่น้ำโขงที่จังหวัดเชียงรายครับ พายุฝนนะครับยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องทั่วอังกฤษครับส่งผลกระทบต่อการคมนาคมสัญจรและธุรกิจในช่วงเทศกาลคริสต์มาสครับ พายุฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ในอังกฤษก่อให้เกิดความหวั่นวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมช่วงคริสต์มาสในอังกฤษว่าอาจทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมีรายงานว่าจนถึงขณะนี้บ้านเรือนร้านค้าหลายร้อยแห่งได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมขณะที่มีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมทั่วอังกฤษและแคว้นเวลส์แล้วถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก จุดทั้งยังมีทีท่าว่าน้ำในแม่น้ำหลายสายอาจเอ่อล้นออกมาท่วมบ้านเรือนซ้ำอีกพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษได้รับความเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้มากที่สุดพายุฝนและอุทกภัยครั้งนี้นะครับยังส่งผลให้การคมนาคมสัญจรในอังกฤษตั้งแต่ก่อนวันคริสต์มาสโกลาหลวุ่นวายครับ วันคริสต์มาสปีนี้นะครับผู้คนในฟิลิปปินส์ครับกลับต้องเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนวูคงนะครับที่คาดว่าจะเคลื่อนเข้าถล่มฟิลิปปินส์ครับ วันนี้นะครับทั่วทั้งตอนกลางและตอนใต้ของฟิลิปปินส์มีการประกาศเตือนอันตรายจากอุทกภัยและดินถล่มเนื่องจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวูคงที่คาดว่าศูนย์กลางของพายุโซนร้อนลูกนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งก่อนรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้มีรายงานนะครับว่าขณะนี้ทางการฟิลิปปินส์เตรียมพร้อมอพยพชาวบ้านเนื่องจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวูคงอาจก่อให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่ม ก่อนหน้านี้อุทกภัยและดินถล่มเนื่องจากไต้ฝุ่นโบพาเพิ่งฆ่าชีวิตผู้คนในฟิลิปปินส์ไปกว่า หนึ่งพัน คนสูญหายอีกหลายร้อยคนครับ กลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปนะครับหลังจบรายการคุยโขมงบ่ายสามโมงครับสวัสดีครับ